เพราะว่ามันเหมือนกับตอนนี้ ต่างคนต่างแพ้ไม่ได้แล้ว
อืม
มาเริ่มมีการ เล่นแบบ ใต้ดิน
ครับ
ทุกรูปแบบ
อืม
นะฮะ
เพื่อ
ก็เพื่อการแย่งเก้าอี้ตัวเดียว
<laughs> มันมันผลประโยชน์มันเยอะขนาดนั้นใช่ไหม
เยอะมากอย่าพูดว่าขนาดนั้นมันมันเยอะแล้วก็มันก็มีเรื่องของศักดิ์ศรีขึ้นมา
มากมหาศาลเลย <laughs> อืม ครับ
เรื่องของค่ายของใคร
อืม
ลีมิงจับประเด็นก่อนก็หลังจากเสโตพลเรือเอกสุรุตมหารมมาเป็น ประธานคณะกรรมการกลางเลือกตั้งเนี่ยโดยมอบหมายจากฟีฟ่าก็เหมือนกับยังไม่ยอมกันในประเด็นที่จะเลือกสามสิบ
อืม ครับผม
เสียงจากดิวิชั่น
อืม
สอง
สามสิบเสียงที่จะมาลงเอ่อเลือกเอ่อเป็นคัดเลือกเอ่อนายกสมาคม
ครับ
นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะ
ซึ่งเดิมสมาคมฟุตบอลก็เลือกมีเลือกมาแล้ว
อืม เคยเลือกแล้วแต่ว่ามันมีการล้มไปเพราะว่าคุณวรวีเนี่ยโดนแบน
อ่า ไม่แล้วไม่แล้วฟีฟ่าเนี่ยเขาบอกว่าเห็นควรให้เลือกใหม่
อืม อืมก็เลยก็เลยมาเลือกใหม่
นะฮะ เลือกใหม่กันทีนี้ก็เรื่องนี้เรื่องหนึ่งที่ไม่ยอมกันละดูแล้วจะยุ่งนะจะมีการเลือกตั้งกัน นะในวันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
ครับ
จากนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็มีสมาคม สื่อกีฬาสองสองสมาคมเนี่ย
อืม ครับ
ทำเรื่องไปยื่นกับเสโต
อืม
ว่าเนี่ยข้อมูลข่าวสารไม่เคยให้สื่อเหมือนกับเสโตไม่เป็นกลาง
ครับ
นะวันนั้นเนี่ยมีการปะทะคารมกันด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ <laughs> เออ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 
ก็ ก็ก็ธรรมดาครับเพราะว่าบรรยากาศมันตึงเครียดนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ มีประเด็น คลิปออกมา
ครับ
คุณวรวีมกุดีบินไปปักใต้บ้านหลี่หมิงกับ
คุณดรอาจารย์หลัง
อาจารย์หลัง นะฮะ
ดรชาญวิทย์อืม
ก็จะเป็นประเด็นว่าเอ๊ะอย่างนี้ไปฟ้องฟีฟ่าว่าคุณมาข้องเกี่ยวไหม
ข้องเกี่ยวกับวงการฟุตบอล
ทางอาจารย์หลังบอกอุ้ยผมไม่ได้เจอไม่ได้นัด
<laughs>
มาเจอกันเองบังเอิญ
เจอกันบังเอิญแต่ทั้งไปทั้งไปทั้งกลับเลย
แต่ก็ไม่ควรนะไปนั่งเพราะเดี๋ยวนี้มีกล้องมีอะไรต้องระวัง
อืม ใช่แต่ว่าโอ้โหมันก็น่าจะมีอะไรแหละ
นะฮะ นี่ก็เป็นประเด็น
อืม
แล้วก็ สามสมาคมโดย เสหลอพันเอกพิเศษวรวุฒิทองศรีงาม
ครับ อืม
ไม่มีชื่อ บิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ครับประกาศ
เลือก เป็นนายก
อืม
สมัครเป็นนายกเพราะว่าบอกว่าไปสมัครกับเสโตไม่มีชื่อ
ครับ ประกาศคุณสมบัติผู้สมบัติเอ่อผู้สมัครนายกสมาคมฟุตบอลไม่ผ่าน
แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเขามอบหมายให้
อืม เสโตดูแล
ทางเสโตละนะครับนี่มันก็เป็นการเหมือนกับ หักเหลี่ยมดิสเครดิตอะไรกันไป
อืม ครับครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ย
อืม
ลีหมิงเป็นห่วงมากเลย
อะไรครับ
ก็กลัวว่าไปไปมาฟีฟ่าเขายั่วมีคุณไม่จบสักทีนะ
ครับ
บอลไทยทีมชาติไม่ต้องไปไม่ต้องเล่นแบน
อืมครับ อืม
มองในแง่แบบเลวร้ายที่สุด
ก็ถ้ามันไม่จบมันก็เป็นไปได้ไงพี่
อืม
เออ
แต่คิดว่าจบนะหวังเนี่ยได้ดีนะ
ก็ก็ต้องมีคนยอม บ้างไม่ต้องยอมทั้งหมดอะ <laughs> ให้มันเป็นไปตามเกมอะ
คือ
อืม
คือก็ต้องเอ่อเป็นไปตาม ตามระเบียบ
อืม
ตามหลักเกณฑ์ต้องต้องไปถึงตรงนั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายบ้านเราเนี่ยก็เป็นที่ทราบดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้อง
อืม อืม
อ่าไม่ยอมกันแล้วมันยุ่งอ่ะมันดูแล้วมันเหมือนกับ
ครับ
ลิงพันแห ลิงติดแหมีไหมรู้จักไหมเข้าไปในวังวนนั่นอ่ะ
ครับผม เคย มัน มันมันยุ่งแล้วมันแก้ไม่ได้
เออ หรือไม่ก็งัวพันหลักงัวมีหลักอยู่วิ่ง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 ไปพันตัวเองอยู่
อืม ครับ อืม
แล้วสุดท้ายมันก็เสียหาย
ครับ
แล้วทำไงดีอ่ะ
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบอีกถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ
มีแฟนบอลแฟนบอลแล้วก็ ก็วิงวอนนะครับว่าถ้ารักวงการฟุตบอลนะ
ครับ
ท่านก็ยังไงก็อย่าไปวิงวอนดีกว่า
โอ้ยถ้า
ไม่มีใครฟังใครแล้วตรงนี้ <laughs> ไปเรื่องอื่น
ครับผม ครับอืม
นะฮะเขาบอกว่า ที พี แอล ประชุมบอร์ดอีก ที พี แอล
ไอ้เรื่องยี่สิบทีมที่จะ
เรื่อง ปวดหัวจริงเลย
จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสรุปก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเรียบร้อยอีกทีไม่รู้เรียบร้อยไหมนะวันที่หนึ่งกุมภา
อ่ะ
นะเขาจะประกาศอีกทีหนึ่ง
โอ้โหไอตอนนี้ก็สระบุรีก็ขายทีม
เพราะว่าใช่เรื่องพวกนี้แหละเรื่องตำรวจสระบุรี
อินซีเพื่อนตำรวจเนี่ย
แบงคอกกับบีซี
พี่บิ๊กก็ มีปัญหา
อืม
โอ้ยดูแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ยนะฮะ
ผมว่าไม่ทันหรอกวันที่หนึ่งก็ไม่ทัน
เออ น่ะไม่ทัน
ประกาศไม่ได้
แล้วมันจะเปิดฤดูกาลแล้วมันจะไหวไหมเนี่ย
เปิดประมาณสักสัปดาห์ที่สามของเดือนหน้า
อ๋อ
อืมแต่ก็ไม่ ผมว่าเลื่อน
เหรอเลื่อนเปิดเหรอ
เชื่อ ผมว่าอย่างนั้น
เอ้ย
ก็ยี่สิบทีมันไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะยังไงอะ
อืมอ่าเดี๋ยวก็คงมีวิธีแก้แล้วกันนะครับ
มันต้องมีถ้วยกออีกนะพี่อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวไปเสนอเสียจุกปุญญาแนวตาจระเข้ให้ไปซื้อทีมสระบุรีดีกว่า
ฮะ ขุนศึก
อ่า
ประกาศขายทีมเรียบร้อยหกสิบล้าน
หกสิบล้านที่ต่อรองได้นะดีไม่ดีสัก
อ่า สักสี่ห้าล้าน
ได้สักสี่สิบห้าสิบล้านเสียล้านบ้าเลยโอ้โหไปต่อรองให้เขาด่า
เออ <laughs> ต่อมากไปไหม ต่อมากไปไหม
บอกเรื่องมาทางไหนเรื่องออกไปทางนั้นเลยไม่งั้นจะให้คนยกออกไป
สี่ห้าสิบแล้วกันนะ
ก็น่าทำนะเพราะต้องหาโอ้โหสระบุรีนี่ก็มหาเศรษฐีเยอะนะ
ครับ ครับ
แต่บางทีเขาก็บอกว่าอ้วอยู่อ้วเฉยๆดีกว่าเอาเงินไปละลายนะ
โอ้โหมันทำยากนะพี่กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยแต่มัน
อืมมันต้องหนึ่งใจรักสองรวยจริง
ใช่
บ้าจริง
ใช่
นะฮะ
นะ
เอออ่ะมาเรื่องของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ดีกว่าครับมาดูบอลนอกสบายใจนะ
ครับ อืม
นะโอ้โหไปศึกแดงเดือดลีหมิงก็ไปพาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพี่
ก็ก็โอเคก็ได้ตังมาก็โอเค
อืม <laughs> เอาบรรยากาศดิพี่
ก็จะได้คนเยอะพอสมควร
เออ ครับ
นะครับคนเยอะ
อ๋ออยู่ตรงเอกมัยสิ
เออจะไม่
เออ
นะแต่เห็นเขาเงียบไปละ สมหวังไก่ย่างก็เงียบ ก็ไม่เงียบยังไงสมหวังไก่ย่างปทุมธานีนะ
ครับ ฮะทำไมฮะ
ก็ บอลมันเตะสี่ทุ่มนะ
อืม
สมชายก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกไปตั้งแต่หกโมงเย็นเลยไปนั่งกิน
<laughs>
ปลาเผา ไก่ย่างตัวหนึ่งกุ้งอบ
เออเออเออ ครับ
หม้อดิน
อืม
กินแม่
แล้วแล้วแล้วพอถึงเวลา
พอถึงเวลานั่งหลับสิครับ แล้วก็พอภาคเสร็จตื่นหิ้วกลับไปอีกครับโอ้โหพี่ออสสมหวังบอกพอละหนวกหู
ดีไหม ชาวปทุมยินดีต้อนรับ
นะ ก็บอกอ้างว่าหนวกหู
เออ
หนวกหูบ้าอะไรเล่นดนตรีดังลั่นแล้ว อ่ะไป
อ่ะ ไปดูโปรแกรมวันเสาร์ดีกว่านะครับคืนนี้นะครับทุ่มสี่สิบห้านะนอริชเจอลิเวอร์พูล
อุ้ย
นะครับเลสเตอร์เจอสโต๊กในสี่ทุ่มนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้น่าดูหน่อย
อืม เออถูกคู่ถูกคู่
นะครับมีคู่ดึกอีกคู่หนึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะฮะเวสต์แฮมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม โอ้โห ก็มันนะคู่นี้นะ
นะครับ พอได้นะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันสวอนซีแล้วก็อาร์เซนอลเชลซี
ครับ คู่ คู่สองทุ่มครึ่งต้องดูให้ได้แต่สามห้าทุ่มเนี่ยก็ไปดูครึ่งหลัง
อืม เอาเหรอ
มาดูรายการ เตะต่อยตบตีก่อนเวลาดีครับโอ้โหแกไปประชุมมานี่ได้เรื่องเลย
<laughs> นะครับ สุดยอด
แกยังมาโม้อีก อ้วแย่งเวลาเข้ามาได้แล้วเนี่ยเขาเสนอมาว่า เขาแย่งยังไงเหรอ
อ่า
เขาเสนอมาเลยว่าเตะต่อยตบตีเนี่ยขยับจากวันพฤหัส
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มมาเป็นวันที่ห้าทุ่มอุ้ยอ้วนรีบเอาเลย
เพราะว่าไอ้
เวลาดี
สี่ทุ่มมันพฤหัสมันชนสมัยนั้นมันมีเป็นต่อ
อ้าว
มันชน
เออ
เออ
วันอาทิตย์เนี่ยคนดูเยอะ
เออ
เราแม่กายหน้าผากเลยโอ้โหจะไปดูเล่นเลย
โอ้แล้วเจอคู่ใหญ่ด้วยอาร์เซนอลเชลซี
ก็เตะมา
ตายแล้วห้าทุ่ม
<laughs> แล้ววันอาทิตย์ห้าทุ่มใครจะอยู่อยู่ดูครับก็นอนกันหมดแล้วมาตรงกับพรีเมียร์ลีก
นะฮะ ครับ อืม ครับ
สุดยอดนะฮะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงสุดท้ายมาคุยกันต่อ
อ่า ครับผม